ในครูบาอาจารย์บางคนเนี่ย
อือ
สอนวิธีเอาดูจิตของเขาเองแล้วก็บรรลุธรรมเลย
ดูยังไงดูจิตไหนทำยังไงก็ต้องได้ยินได้ฟังธรรมแม้เพียงหนึ่งบท
ไม่จำเป็นต้อง
ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลยคำนั้นไม่ใช่สัจจะว่าปฏิบัติไปเลย โยมเป็นปัญจปัญจวัคคีย์มา ห้าลูก เข้ามาหาพระเจ้า บอกขอให้ช่วยสอนปฏิบัติหน่อยพระเจ้าบอกปฏิบัติไปเลยไม่ต้องรู้หรอกปริยัติจะทำยังไง มันเป็นนั่งสมาธิแบบเดิมใช่ไหม อย่างเนี้ย คำคำนี้นี่เสียหายนะอาตมาว่าปฏิบัติไปเลยจะปฏิบัติยังไง นะ สาวกเนี่ยปฏิบัติไปเลยไม่ได้หรอก ต้องเป็นผู้ได้สดับในธรรมแม้เพียงหนึ่งบท ทำไมไม่จำคำพระเจ้าในความเป็นสาวกต้องได้ยินได้ฟังธรรมก่อนแม้เพียงหนึ่งบทถึงจะปฏิบัติต่อได้ มีแต่แรงนะจะเดินท่าเดียวนะไม่ได้ดูเลยแผนที่ถูกหรือเปล่า จะไปเชียงใหม่ดันหยิบแผนที่ยะลาบอกปฏิบัติเลยเดินเลยมีแต่แรงนี่ใช่ไหมไม่ได้มีปัญญาเลยไม่ใคร่ควรใช่ไหม เนี่ยพวกปฏิบัติเลยเนี่ยอาตมาคัดค้านเต็มที่เลยคำพูดมันไม่เป็นสัจจะเลยปฏิบัติเลย พอปฏิบัติเลยปุ๊บอยากจะปฏิบัติเอาไปนั่งเขย่าตัวนี่ปฏิบัติเลยไปตีฌานอีกแล้วไปนั่งท่องคำบริกรรมอีกแล้ว นะ เอาแล้วใครสอนนะคำบริกรรมก็ต้องได้ยินได้ฟังมา ก็ไปได้ยินผิดอีกอะ ใช่ไหม ก็เพราะไม่ศึกษาพุทธวจนะเพราะคิดว่าคำศาสดาตัวเองเป็นทฤษฎีเหรอ ใช่ไหม เนี่ย ศาสดาตัวเองดูถูกแท้ๆเลยดูถูกศาสดาตัวเอง นะศาสดาแสดงธรรมกับสาวกแสดงธรรมโยมจะไปฟังใคร ศาสดาก็พูดธรรมะสาวกก็พูดธรรมะโยมจะมานั่งฟังสาวกเหรอ ใช่ไหมไปฟังศาสดา ศาสดาพูดธรรมะ แล้วสาวกน่ะเป็นลูกศิษย์ใครไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหรอ ใช่ไหมจำคำใครมา เวลาสาวกมาพูดดูจิตเนี่ยคิดเองเหรอไม่ใช่ฟังพระพุทธเจ้ามา มาพูดอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยคิดเองหรือเปล่าสามคำนี้ พระพุทธเจ้าพูดมาก่อน ไอ้คนบอกไม่ฟังคำพระพุทธเจ้ามันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลย นะ
คนที่ไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะเลยเนี่ยแม้สักบทเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลยใช่ไหม
อืม ไม่มีทางร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้จะเป็นครูบาอาจารย์เก่งขนาดไหนก็ตามไม่มีทางบรรลุธรรม ให้พระสารีบุตรก็ไม่บรรลุธรรม พระเจ้ายืนยันเลยถึงแม้เธอจะเป็นผู้มีธุลีในดวงตาน้อยขนาดไหนก็ตามถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมแม้เพียงหนึ่งบทไม่มีทางบรรลุธรรม นะไม่ใช่ศักยภาพของสาวกที่จะบรรลุธรรมเองได้ เป็นความสามารถของอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นในคำว่าปฏิบัติไปเลยเนี่ยมันจะทำยังไงปฏิบัติไปเลย มันก็ต้องได้ยินได้ฟังอยู่ดีมันก็ไปนั่งฟังเขาพูดอยู่ดีแต่ไปฟังคำข้อมูลผิดเนี่ย ใช่ไหม